แต่ก่อนพี่ก็ทำงานประจำนะคะ แต่ว่ารายได้มันไม่พอใช้อะค่ะ พอดีไปเจอเพจของ Daily Donut อะค่ะ เขาขายแฟรนไชส์แล้วก็เคยเป็นลูกค้าของเขาด้วยอะค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กำไรหรือขาดทุนอันนี้เราก็เลยลองดูอะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนีนะคะ เป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Daily Donut สาขาผลิตอำเภอเมืองอุดรธานีค่ะ พี่ขับรถผ่านร้านข้างอาชีวะอะค่ะ เห็นคนเยอะตลอดเลย มีทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ใหญ่ แล้วเล่นมือถือก็มาเจอร้านในเพจอีก แต่ก่อนพี่ก็ทำงานประจำนะคะ แต่ว่ารายได้มันไม่พอใช้อะค่ะ พี่ก็เลยคิดหารายได้เสริม พอดีไปเจอเพจของ Daily Donut อะค่ะ เขาขายแฟรนไชส์ก็เลยสนใจ แล้วก็เคยเป็นลูกค้าของเขาด้วยอะค่ะ ชิมแล้วมันแป้งนุ่มแล้วก็อร่อยชิ้นละสิบบาทถูกมาก ก็เลยคิดว่าน่าจะซื้อมาทำเองบ้าง คิดว่ายังไงก็ต้องขายดีแน่นอนค่ะ ประทับใจหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นเรามีปัญหาโทรไปสอบถามทีมงาน เขาจะตอบปัญหาเราได้หมดเลย เขา support เราดีมาก แล้วก็จะมีการส่งวัตถุดิบให้ฟรี ก่อนที่เราจะเปิดร้านจะมีทีมงานมาสอนให้เราทำเป็นได้ทุกขั้นตอน ไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่เป็นนะคะ แต่ก่อนก็ขายตามหน้าร้านปกตินี่แหละค่ะ แล้วก็ส่งให้กับร้านค้า แล้วก็คนที่เขาอยากรับไปขายต่อค่ะ แล้วทีนี้ไปเห็นโฆษณาของ Daily Donut เขาขาย kiosk ก็เลยสนใจเผื่อจะได้เพิ่มยอด เราก็เลยเอาไปลงตามตลาดนัดสามตลาดในอำเภอเมืองอุดรนะคะ รู้สึกว่าผลตอบรับดีมากนะคะ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็บอกต่อกันเรื่อยๆอะค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาทางเลือกเล็กๆที่จะเพิ่มรายได้หรือทำเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ Daily Donut เป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำได้จริงค่ะ ไม่ต้องลงทุนเยอะ แล้วก็ได้ประสบการณ์และความภูมิใจกลับมาเยอะเลยค่ะ